Tax free เมื่อซื้อเกิน 5,500 เยนขึ้นไปนะคะ จะได้ tax free นะ อันนี้คือสิ่งที่สนามบินญี่ปุ่นห้ามนะคะ 380 เยน ถูกมาก อยู่ที่ gate 26 ถึง 28 นะ นี่คือขนมที่สนามบินนะทุกคน โอกินาวา ฟุกุโอกะ โอซากะ เคียวโต ฮอกไกโด โตเกียว Japan มีซูชิด้วยอ่ะ อันนี้เป็น ABC Mart ในสนามบิน คือห้ามเอาเข้าหรือเปล่า บิบเรน ราคาถูกกว่าไทยแบบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ นะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินนาริตะ Airport นะคะ ข้างบนนี้อยากให้ทุกคนเผื่อเวลามามากเลย เพราะว่าร้านขายของเยอะมาก แล้วก็ร้านอาหารเยอะมากนะคะ ถ้าใครมีเวลานะอยากให้เผื่อเวลามาสนามบินให้เร็วขึ้นหน่อย เพราะว่าของเยอะจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูกัน เนี่ยบนนี้นะคะก็จะมี แมคโดนัลล์แล้วก็มีแบรนด์ต่างๆนะ มีลาคอส ซ้ายมือเป็นลาคอสนะคะ แล้วก็มีร้านแบบพวกของฝาก มี The North Face แล้วก็อันนี้เดินเลี้ยวมา เป็นร้านขนมนะ ก็คือมันฝรั่งที่เราชอบกินกันนั่นเองมีกล่องละนะ 1,123 เยน แต่เมื่อวานซื้อข้างนอกถูกกว่า ซื้อข้างนอกถูกกว่าหน่อยนะคะ แอบส่องก่อนว่ามีนิวยอร์กชีสหรือเปล่า นี่คือขนมที่สนามบินนะทุกคน ฝั่งนี้มีขนมเยอะมาก ป๊อกกี้หลายรสอยู่นะ โตเกียวบัตเตอร์วอฟเฟิล ร้านคอนิชินะคะ Japan Gift เป็น tax free เหมือนกัน แล้วก็เป็นร้านเสื้อญี่ปุ่น อันนี้เป็นกระเป๋าเดินทาง พวกกระเป๋า ถัดมาเป็น ของฝากเหมือนกัน นานัสึ ชื่อร้านว่าชิบะเทรดเซ็นเตอร์ อันนี้เป็น One Village Product สินค้าจากแบบหมู่บ้านมั้ง ส่งมา อู้ สติกเกอร์น่ารัก อู้ อู้เสื้อน่ารัก สติกเกอร์กวนๆ ของเล่น โตเกียวปาร์ค ฟิตดักนะคะ อ๋อ คิดแคท ฟูจิ 1,080 เยน แล้วก็ยานะคะ เผื่อใครพลาดมัตสึโมโตะข้างหน้า อันเนี้ยเขาบอกว่าที่เราบอกว่าดีอ่ะ ที่เขารีวิวกันว่าดีนะ รักษาไข้ได้ 3,000 เยน แล้วก็คิดแคทโตเกียวบานาน่านะคะ นี้ Travel Shop นะคะ แล้วขวามือ มีร้าน American Pharmacy แล้วก็ถัดมาเป็นเลโก้ ไปกันต่อ เดินมานิดนึงนะคะ มีโปเกมอน Store อยู่ตรงนู้น ซูมเข้าไป นี่โปเกมอน Store เผื่อใครนะคะ อยากจะดูอะไร แล้วก็ทางนี้ก็เป็นแพนโดร่า ก็ <laughs> มีร้านทำเล็บด้วยจ้า เผื่อใคร ลืมทำเล็บ ทำเล็บไม่ทันนะคะ ก็มาทำเล็บที่นี่ได้ มีดีนแอนด์เดดูก้า ตรงนี้ แมคโดนัลล์ มาเธอร์เฮาส์ นี่ค่ะ Shopping Dining Terminal 1 นะคะ มีอะไรบ้าง มีเยอะมาก มี Mac Starbucks ABC Mart Uniqlo The North Face แล้วก็ร้านอาหารมีให้เลือกเยอะมาก ช่วย อันนี้ Airport Drug นะคะ ชั้น 5 ถ้าชั้น 5 จะมี Lawson บิบเลน ข้างหน้ามีมูจิด้วยทุกคน แล้วก็ ABC Mart อยู่ใกล้ๆ อุ๊ยถูกมาก เป็น Spring Special New Product ถูกมากทุกคน เสื้อผ้านะ ประมาณ 4,000 เยน ทุกคนอันเนี้ยมูจิในสนามบินนะ tax free tax free เมื่อซื้อเกิน 5,500 เยนขึ้นไปนะคะ จะได้ tax free นะ อันนี้เป็น ABC Mart ในสนามบิน ดู New Balance นะคะ 14,800 เยน นี่ซับ recommend ตัวนี้ New Balance 11,800 เยน ถ้ารวม tax แล้วจะอยู่ที่ 12,980 เยน นี่ขนมสุดอร่อย อร่อยมาก ๆ อันเนี้ยอร่อยมาก ๆ นะ ต้องซื้อนะคะ 30 ชิ้น ประมาณ 2,600 เยน 500 บาท 30 ชิ้น 500 คือถูกกว่าไทยเยอะอะเพราะที่ไทยอะกล่องแบบอย่างเงี้ยเป็นพันอะหลักพันอะก็ขนมนะ ขนมเยอะมาก อันนี้อร่อย เป็น butter cake โตเกียวบานาน่านะคะ โนหนึ่ง กล่องละ 8 ชิ้น 1,296 เยน สอง Starbucks ที่สนามบินหน่อยนะครับ โหแก้วมี โอกินาวา ฟุกุโอกะ โอซากะ เคียวโต ฮอกไกโด โตเกียว Japan มีครบเลยจ้า อุ้ยนี่ Starbucks Barista Message Gift น่ารักมาก โอ้ น่ารักมากทุกคน Stanley Starbucks ดูสิ น่ารักมาก อันนี้ก็น่ารัก มันเป็นช่วงซากุระนะ สวยมาก อันนี้ 2,900 เยน โอ้ สวย อันนี้ก็สวยข้างบนอ่ะ ดูดิ สวยมาก อันนี้เป็น Spring Season อ๋อ <laughs> นี่สวยมาก แล้วนี่ก็เป็นขนมของ Starbucks นะคะ น่ากินมาก ๆ เลยทุกคน อันนี้เป็นเมนูราคา Starbucks ในสนามบินนะคะ เผื่อใครจะมา こんにちは。มัทฉะคาปูชิโน่เป็นครีม เฮ้ย อร่อยกว่าของบ้านเราอีกอะ ดีอะ มันหอมกว่าบ้านเราอะ ไม่รู้ทำไม มันไม่หวานมากอะ รู้สึกว่าเหมือน ครีมเขามีความนัวกว่านะ เหมือนไม่ใช่ Rakuten เลยอะ ทุกคนมัน อันนี้เฉยๆมากเลยอะ เหมือนกินขนมไข่บ้านเราเลยอะอันเนี้ย แต่ว่ามาที่ญี่ปุ่นนะยังไม่ได้กินไอ้ขนมนี้เลยอะ ก็เลยแบบกินซะหน่อย รสชาติเหมือนนมกล้วยเลยอะ จริงๆ เหมือนนมกล้วยจริง ถ้าใครมานะคะ ลองแค่น้ำอย่างเดียว โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรนะ เดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปเช็คอินก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือสิ่งที่สนามบินญี่ปุ่นห้ามนะคะ ข้างหลังเป็น departure ตรวจกระเป๋า เขาบอกว่า all liquids must be in 100 or small container และต้องใส่ถุงซิปล็อกให้ ดีโดยขนาดประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู
厦门航空广播通知，乘坐厦门航空航班请稍作休息，可由家人代为排队。此两个航班的商务舱还有空余座位，现场升舱价格为2000元人民币。
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างในสนามบินแล้วนะคะ แบรนด์เยอะมากทุกคนจะบอกว่าถ้าใครนะคะใช้เครื่องสำอาง Dior อยู่นะคะ เครื่องสำอาง Dior ราคาถูกกว่าไทยแบบ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ตรงนู้นนะก็จะเป็น แบรนด์อาซากุสะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเดอราปัวอะไรสักอย่าง Hermes SK2 แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนเครื่องสำอางทั้งหมดเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ ร้อย ขนม มีตัวนี้ด้วย ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยอร่อยมากๆนะ อันเนี้ยคือที่สุดของความอร่อย อันนี้ก็อร่อย มันจะเป็นมันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตแล้วก็เค็มๆ อันนี้ขนมนะครับ อันนี้อร่อยมาก อันนี้นะคะ ข้างในก็มีเซเว่นแล้วก็แมคโดนัลล์ด้วย ถ้าใครยังไม่ได้ทานอะไรเข้ามานะคะ อยู่ที่ gate 26 ถึง 28 นะ ประมาณนี้ กำลังเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้เมื่อกี้นี้เราอยู่ฝั่งซ้ายแบบสแกนผ่านตม.มาเสร็จอะเลี้ยวซ้าย แต่เนี่ยกำลังจะเดินไปทางขวามือ ตรงนี้ก็มีช็อปบลูเบอร์รี่นะ นี่ Chanel มี Bottega นะคะ Prada แล้วก็มีร้านขายเครื่องสำอาง ขนมนะจ๊ะ มีทั้งสองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็ Dior ทุกคนข้างหน้าคือ เขามีตู้แบบนี้ด้วย ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ นาริตะ Branch Custom นะ คือห้ามเอาเข้าหรือเปล่า นิฮอนโมโนะ คืออะไรอ่ะ มันมีตู้อย่างเงี้ย คือยึดหรือยังไงนะทุกคน แต่มีจระเข้ด้วยอ่ะ อันนี้คือห้ามเอาเข้าหรือเปล่า ใครทราบนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะ อุ้ยข้างในสนามบิน มีซูชิ มีซูชิด้วยอ่ะ มันดีอย่างนี้นี่เองอ่ะ แล้วก็มีร้านกาแฟ โอ้โห ร้านอาหารเยอะมาก เอ๊ะ ราคากาแฟนะคะ ไอซ์คอฟฟี่ 380 เยน ถูกมาก ถูกมาก แต่ถ้าเป็นแซนด์วิชนะ 540 เยน มาฝั่งนี้ก็ไม่ต้องแย่งกับใครนะคะ มีขายเหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าในนี้จะมีขายนิวยอร์กชีส ไม่มีจ้า แต่ ร้านนี้นะคะ ที่จะแพงก็คือจะเป็นน้ำนะ 200 เยน น้ำเปล่า 200 เยน โค้ก 200 เยน